ตำสุดแซ่บให้เยอะคุ้มราคาที่นี่ที่เดียว เดี๋ยวตามกิ่งเข้าไปวาร์ปข้างในตามมาเลยค่ะ
ช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงโควิดด้วย แล้วตัวเองชอบกินส้มตำก็เลยหาจุดขายตัวเอง ก่อนอื่นต้องเป็นแบบชื่อแบบติดหูก่อน ที่แรกว่าจะใส่แบบชะนีตำซิ่งอ๋อไม่เอาดีกว่า ราชินีมันก็ยืนหนึ่งเกินไปเอาเป็นคล้ายๆกันเอาชะนีแล้วกันราชนีตำซิ่ง
อ๋อ
ค่ะ
นอกจากรสชาติความอร่อยที่แซ่บถึงใจแล้วแม่ค้าก็ยังแซ่บด้วยนี่คือเหลาทะเลเมนูเด็ดที่แบบมาที่ร้านราชนีตำซิ่งแล้วต้องสั่งนะ
ค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะคุณผู้ชมวันนี้กับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดนะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันแถวแถวบริเวณถนนเลี่ยงเมืองขาออกก่อนจะถึงแยกโนหงทองนะคะวันนี้ที่ร้านนี้เลยค่ะราชนีตำซิ่งวันนี้ต้องบอกว่าตำสุดแซ่บให้เยอะคุ้มราคาที่นี่ที่เดียวเดี๋ยวตามกิ่งเข้าไปวาร์ปข้างในตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในร้านราชนีตำซิ่งเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้คุณโอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อโอค่ะกัลยาณีทองวงนะคะหรือว่าฉายาหมอลำก็คือโอกัลยาณีศรีนครค่ะเจ้าของร้านราชนีตำซิ่งค่ะ
ต้องบอกว่ามีฉายาด้วย
ใช่ค่ะ
ฉายานี้มาจากที่เราเป็นหมอลำด้วยหรือเปล่า
เป็นหมอลำค่ะชื่อหมอลำเลยค่ะ
ชื่อหมอลำของเราคือ
โอกัลยาณีศรีนคร
เพลงเก่าบ่เรามันก็เรื่องเด้ออบตทั้งพนาเด้อ สุดท้ายน้องเป็นได้แค่หมา แลกกู อยากสิฮู้อายเอามูลมาบ่เฮ็ดผัว
ก็มาเปิดเป็นร้าน
ราชนีตำซิ่งค่ะ
ราชนีตำซิ่งทำไมถึงได้มาเปิดเป็นร้านราชนีตำซิ่งคะคุณโอ
ใช่ค่ะ คือ ช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงโควิดด้วยแล้วตัวเองชอบกินส้มตำก็เลยหา จุดขายตัวเองว่าจะตำยังไงทำยังไงเอาเป็นชื่อดีกว่าก่อนอื่นต้องเป็นแบบชื่อแบบให้คนแบบติดหูก่อนที่แรกว่าจะใส่แบบชะนีตำซิ่งอ๋อไม่เอาดีกว่า
ค่ะ
ราชินีมันก็ยืนหนึ่งเกินไปอ่ะเอาเป็นคล้ายๆกันเอาชะนีแล้วกันราชนีตำซิ่ง
เออ อ๋อ
ก็เลยกลายเป็น
จากความชอบในการกินส้มตำ
ใช่ค่ะ
สืบเนื่องมาจากตรงนี้เลยแล้วก็มาตำเองเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลุยเองค่ะ
ลุยเองมีการเตรียมก่อนที่จะมาเปิดร้านนานไหม
ก็อยู่ประมาณ2 อาทิตย์อะค่ะคิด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 สูตรเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ลองกินลองชิมกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะมาลงตัวที่นี่เลยใช่ไหมคะเห็นบอกว่าเครื่องปรุงหรือว่าวัตถุดิบเนี่ย
ใช่ค่ะ
เล่าถึงที่มาวัตถุดิบของเราหน่อย
จาก ก็คือเหมือนมะละกออย่างนี้ใช่ไหมคะก็เอามาจากสวนค่ะสวนเพื่อนของแฟนแล้วเป็นเครือญาติกันอย่างเงี้ยมะเขือทงมะเขือเทศอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ก็ถ้าเป็นหน้ามะเขือเทศก็จะไปเอามาจากสวนแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ใช่หน้ามะเขือเทศก็จะซื้อที่ตลาดอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าก็ต้อง
อืม วัตถุดิบนี่คือได้มาในราคาที่ถูกด้วย
ใช่ค่ะ
สืบเนื่องมาแบบนี้เพราะว่าคุณโอเห็นไหมคะคุณผู้ชมก็คือแต่ละถาดแต่ละจานนี่คือเขาให้เยอะมากเยอะแบบนี้ไม่ใช่เยอะออกสื่อนะคือเยอะแบบนี้ปกติ
ใช่เยอะจริงๆค่ะ
เยอะจริงๆ
ใช่ค่ะปริมาณเยอะมาก
ค่ะ เปิดร้านมานานหรือยังคะคุณโอ
ประมาณ2 ปีแล้วค่ะ2 ปีแล้ว
การตอบรับจากวันแรกจนถึงวันนี้เป็นไงบ้างลูกค้า
ก็ โอเคนะคะก็ลูกค้าก็ที่แรกก็มาในแบบว่าฐานแฟนคลับค่ะลูกค้ามาในฐานแฟนคลับแล้วต่อมาก็คือปากต่อปาก
อืม อืม ค่ะ
ก็คือปัจจุบันนี้ก็คือแบบลูกค้าแบบหลายต่างอำเภออะไรเงี้ยบางคนแบบต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
มาบ้านเกิดอย่างเงี้ยก็จะมาแวะที่ร้านก่อนก็จะซื้อกลับบ้านไปแยกน้ำอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ต้องบอกว่าปากต่อปากด้วยเพราะว่าเปิดมานี่คือลูกค้าก็เนี่ยวันนี้วันที่เรามาถ่ายรายการคือลูกค้าแน่นตลอดทั้งวันทั้งหน้าร้านแล้วก็สั่งไปกินออนไลน์ที่บ้านด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้ช่วงโควิดก็คือสั่งไปทานที่บ้านอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะที่เด็ดของร้านมีเมนูไหนเด็ดๆบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ๋อแนะนำเป็นเหลาทะเลค่ะ
เหลาทะเล
เหลาทะเลรวม
คำว่าเหลาทะเลนี่มีอะไรยังไงบ้าง
ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นเครื่องค่ะเน้นเครื่องไม่มีเส้นมะละกอก็คือเป็นเหลาเลย
อืม ค่ะ ก็จะเป็นทะเลแหละก็จะมีกุ้งปู
ค่ะค่ะปลาหมึก
ปลาหมึก
ค่ะก็จะมีหมึกกรอบลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีสายบัวแคบหมู
อ่า หมึกกรอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาทุกอย่างมารวมกัน
ค่ะ
และที่สำคัญครกนี้ในราคา
150 บาทค่ะ
150 บาทขายได้ยังไงคะคุณโอ
ใช่ ก็เน้นปริมาณค่ะเน้นปริมาณเน้นรสชาติแบบเอาใจลูกค้า
เอาใจลูกค้า
ที่แรกว่าจะทำแบบเอาใจลูกค้าแบบ2-3 ปี
อืม
แต่ตอนนี้คือไม่แล้วลูกค้า
ติด
ติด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 คือแบบทุกคนมาก็เหลาทะเลเหลาทะเลบางคนสั่งสี่ห้าครกก็มี
ค่ะ
คือแบบประมาณว่าเขาพากันมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สั่งกลับบ้านไปสี่ห้าครก ค่ะ
นอกจากรสชาติความอร่อยที่แซ่บถึงใจแล้วแม่ค้าก็ยังแซ่บด้วยตำเองด้วยใช่ไหมคุณโอ
ใช่ค่ะตามเองด้วย
ตำเองเลยนะคะนี่คือเหลาทะเลเมนูเด็ดที่แบบมาที่ร้านรา-ชะนี
ค่ะ
ตำซิ่งแล้วต้องสั่งนะ
ค่ะ
เมนูต่อมานี่คือ
ตำป่าค่ะตำป่ารา-ชะนีค่ะ
ตำป่า ถาดใหญ่ๆแบบนี้ราคา
40 บาทค่ะ
40 บาท คุณโออันนี้ไม่ใช่ตำเอาใจเราใช่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะคือหน้าร้านก็แบบนี้เลยเน้นปริมาณรสชาติเหมือนกันค่ะ
โห ปริมาณรสชาติเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คือเส้นก็ให้เยอะแบบนี้แหละเพราะว่าตำป่าก็จะมีเพิ่มขึ้นมามีหอย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีหอยมีหน่อไม้มีกระเฉดใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีขนมจีน มีกระเฉดความแซ่บนี่ไม่ต้องพูดถึงความเผ็ดล่ะคะคุณโอ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ สั่งได้นะคะถ้าคนที่ชอบไม่เผ็ดเนาะแต่ว่าที่ร้านอ่ะเน้นคือเน้นเผ็ดนะคะเน้นเผ็ดสีสวย
เน้นเผ็ดสีสวย
ค่ะเพราะว่าใช้พริกอยู่ประมาณ3แบบพริกสดพริกแห้งแล้วก็พริกปั่น
อืม
ค่ะพริก
อืม
เผ็ดเนี่ยก็จะเป็นพริกแห้งเผ็ดช้า
ค่ะ
เผ็ดเร็วก็จะพริกสดแล้วก็พริกปั่นจะทำให้สีสวย
โอ้โห มีหลายระดับ
ใช่ศึกษามาเองแล้วเนี่ย
ศึกษาไว้ <laughs> นอกจากชอบทานแล้วก็ยังศึกษาเรื่องส้มตำด้วย
<laughs> ใช่
มีตำเหลามีตำป่ามีตำอะไรอีก
ตำทะเลรวมค่ะ
ตำทะเลรวม
ค่ะตำทะเลรวมคล้ายๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าจะมีเส้นมะละกอแต่ว่าไม่มีสายบัวแล้วก็ไม่มีแคบหมูนะคะก็จะเป็นเส้นมะละกอแทนื
อืม อ ม
ก็จะครกใหญ่เหมือนกันอลังการกว่านี้อีก
ใช้คำว่าอลังการ ความแซ่บได้เลยมาที่ร้านราชนีตำซิ่งนะนอกจากเรื่องของส้มตำแล้วยังมีอาหารที่ทานเล่นที่ขึ้นชื่อของที่ร้านด้วยจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ อ๋อที่ร้านมีไก่อบโอ่งค่ะ
ไก่อบโอ่งด้วย
ค่ะแต่วันนี้หมดแล้ว
วันนี้หมดนะเสียดายมาไม่ทันต้องบอกว่า
ใช่
ร้านเนี่ยรีบเปิดแล้วก็ต้องรีบปิดด้วยนะคุณโอบอก
ใช่
มีเหตุผลอะไรถึงต้องรีบปิด
ก็คือเปิดประมาณคือเป็นคนชอบนอนตื่นสายมั้งคะแล้วก็แบบเป็นคนชอบนอนเร็วนอนตื่นสายแล้วช่วงก่อนที่ว่าโอมาเปิดโอก็ต้องไปงานด้วยไงโอต้องเผื่อแต่งหน้า
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็เลยเปิด9 โมงเพราะว่า
ค่ะ
ตื่นแล้วก็ปิดร้านบ่าย 3 โมงครึ่งเพราะว่า 4 โมงโอต้องไปอาบน้ำแต่งหน้าแล้วก็5
อืม ไป
โมงไปทำงานหมอลำต่อ
หมอลำต่อไปทำงานต่อ
ใช่ค่ะ
เป็นกิจวัตรประจำวันประมาณนี้
กลับ จากหมอลำตี 2ตี 3ก็จะแวะตลาดไปซื้อ
เนาะ แบบนี้ก็ได้
พวกแคบหมูอะไรอย่างนี้มาลงร้านแล้วก็อาบน้ำนอนแล้วก็ลูกน้องมาจัดของ
<laughs> ค่ะ โอ้โห
ต่อ
ก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่ว่าถ้าใครมาช้าความแซ่บนี้ไม่ทันนะก่อนบ่าย 3 โมงใช่ไหม
ใช่ ไม่ทัน ก่อนบ่าย 3 โมงไม่ทันนะคะ
ก่อนบ่าย 3 โมงต้องมาก่อนแล้วก็ต้องสั่งก่อนเห็นแก๊ปเข้าเยอะแยะเลยเมื่อกี้เข้าไปดูความแซ่บความอร่อยได้ที่เพจไหนคะคุณโอ
ใช่ค่ะ ราชนีตำซิ่งค่ะ
ภาษาไทย
ภาษาไทยเลยค่ะ
เข้าไปดูคุณโอนี่จะอัปเดตในส่วนของเมนูเรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะก็จะมีไลฟ์สดตำส้มตำบ้างแนะนำส้มตำบ้างแนะนำแบบปลาร้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ เป็นทีเด็ดของร้านเราเลย
ใช่ค่ะก็แนะนำกันไปใช่ค่ะ
ให้ได้ติดตาม ค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนอกจากจะ inbox ทางเพจแล้วโทรมาหาคุณโอที่เบอร์อะไรคะ
087ค่ะ 652 0871ค่ะติดต่อ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้คุณโอได้ฝากร้านของเราความแซ่บๆแบบนี้ไปให้ทุกท่านที่รับชมรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดได้มาแวะชิมกันหน่อยค่ะ
ฝากร้านนะคะราชนีตำซิ่งนะคะไว้ด้วยนะคะอยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะคะขาออกนะคะอยู่เส้นหน้าวัดโนนหลงทองนะคะเลยเส้น เลยหน้าวัดโนนหลงทองมาประมาณ600 เมตรค่ะอยู่ซ้ายมือนะคะมาแซ่บกันแน่นอนค่ะ10 10 10ไม่หักเลยค่ะ
ค่ะ มาแซ่บ 10 10 10ไม่หักจากลูกค้าที่ปากต่อปากบอกมาคุณผู้ชมฟังแล้วอย่าเพิ่งเชื่อต้องลองแวะมาชิมมาแซบดูนะคะว่าจะแซบสมชื่อราชินีตำซิ่งหรือเปล่านะคะต้องลองแวะมาดูวันนี้ขอบคุณคุณโอมากๆค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ เวลาของรายการเปิดวาร์ปหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ากิ่งจะพาคุณผู้ชมไปวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานี ไปชิมไปแซ่บที่ไหนนั้นติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย